สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์อิ๋มนะคะ ที่ปรึกษาการขายโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะคะ กับช่อง YouTube นะคะ Toyota Car by เซลล์อิ๋มนะคะ วันนี้นะคะเป็นเดือนกันยายนอิ๋มมาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะแคมเปญพิเศษ ซึ่งจะเป็นแคมเปญของตัวกระบะ Revo ตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวที่อยู่ด้านหลังของอิ๋มนี้จะเป็นตัวกระบะ 4 ประตู ตัว Prerunner นะคะ ตัวนี้นะคะที่โชว์จะเป็นตัว Mid นะคะ ซึ่งรุ่น Mid ของเรานะคะ มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ ออโต้นะคะ ซึ่งราคานะคะเกียร์ออโต้จะอยู่ที่ 956,000 บาท ซึ่งจะเป็นราคาที่มีการปรับใหม่แล้วนะคะ โอเคในส่วนของแคมเปญนะคะ ที่พิเศษไปกว่านั้นคือตอนนี้ค่ะทาง Finance นะคะ ได้มีการขยายระยะเวลาในเรื่องของแคมเปญการออกรถนะคะ ซึ่งถ้าคุณลูกค้าดาวน์ที่ 25% นะคะ ดอกเบี้ย 0% ผ่อนนานได้ที่ 72 งวด ตัวนี้นะคะ Finance ยังสามารถที่จะ ใช้แคมเปญนี้อยู่นะคะ ซึ่งคุณลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะคะ แนะนำว่าให้รีบตัดสินใจเลย เพราะว่าแคมเปญนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่าอนาคตอาจจะมีการปรับดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของรถนะคะ เรามีทั้งหมดด้วยกัน มีทั้งคันที่โชว์จะเป็นสีดำนะคะ มีสีขาวนะคะ สีบรอนซ์นะคะ สีเทาเข้มนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินเข้มนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถที่จะทักมาสอบถามในเรื่องของออปชันต่างๆของอิ๋มได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ อิ๋มจะมีการ ติดคลิปไว้ให้ว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ลูกค้าทราบอยู่แล้วว่าออปชันก็เป็นยังไงบ้างเนาะ อิ๋มขอย้ำอีกทีนึงค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่เป็นพนักงานประจำนะคะ อายุงาน 2 ปีขึ้นไปนะคะ หรือตำแหน่งเป็นผู้จัดการอายุงาน 1 ปีขึ้นไปนะคะ รับเงินเดือนเป็นสลิปเงินเดือนนะคะ มีหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะดาวน์เริ่มต้นที่ 0% นะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ผู้ค้ำเลยนะคะ และอีกกรณีหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ที่มีการครอบครองรถยี่ห้อไหนก็ได้ทุกยี่ห้อเลยนะคะ 2 ปีขึ้นไปนะคะ สามารถที่จะดาวน์เริ่มต้นที่ 0% ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากจะให้คุ้มที่สุดเลยสำหรับการซื้อรถเงินผ่อนโดยที่ไม่มีดอกเบี้ย คุณลูกค้าดาวน์ 25% นะคะ สามารถผ่อนได้ 48 งวด 60 งวด หรือ 72 งวด สามารถที่จะเลือกได้เลยตรงนี้นะคะ คุ้มสุดๆเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวอิมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ สามารถที่จะโทรหรือว่าแอดไลน์หาอิมได้ตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ เบอร์โทรของอิมนะคะ 085 นะคะ 594-2965 นะคะ ถ้ามีอะไรสนใจสอบถามข้อมูลด้านใดทักหาอิมโทรหาอิมได้เลย หรือมีข้อติชมแนะนำสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปให้อิมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้อิมขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ายังไงรบกวนให้กำลังใจอิมโดยการกดไลค์กดแชร์ให้อิมเพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปรีวิวให้ลูกค้าเป็นในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้อิมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ